ที่ชลบุรี ชายวัย 69 ปี นอนตายปริศนาจมกองเลือดในบ้าน ภรรยาให้การวกวน ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นฆาตกรรม เนื่องจากมีปากเสียงกันบ่อย หน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมจุดหนองใหญ่ รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตที่บ้านเลขที่ 089 หมู่ 2 ตำบลคลองพลู อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี จึงได้เข้าตรวจสอบพร้อมกับพันตำรวจเอกขจรศักดิ์ สมหวัง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตชื่อ นายทรงศักดิ์ แซ่ลิ้ม อายุประมาณ 69 ปี นอนหงายอยู่ภายในบ้าน สภาพถอดเสื้อใส่กางเกงขายาวสีดำ ตามตัวมีเลือดเลอะ และที่พื้นบ้านรวมไปถึงตามผนังสิ่งของมากมาย และพบนางสาวอุบล สุพรรณ อายุ 64 ปี นั่งอยู่เพิงหน้าบ้าน รอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากการสอบถามนางอุบลได้เล่าว่าผู้ตายได้ล้วงมือเข้ามาประตูที่ตัวเองนอนอยู่อีกห้องที่ทำด้วยเมทัลชีทเพื่อมาเปิดกลอนจนถูกประตูบาดที่ข้อมือเป็นแผลเพื่อเข้ามาเอาพัดลมไปตัวเองก็ไม่สนใจจนเช้าพบว่าสามีนอนตายอยู่อีกห้องจึงออกไปเรียกชาวบ้านให้ช่วยกันมาดูและแจ้งกู้ภัยแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองใหญ่เข้ามาชันสูตรพลิกศพในเบื้องต้นก็พบเพียงบาดแผลที่ข้อมือขวาเป็นแผลฉีกขาดซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สรุปการตายได้เนื่องจากมีชาวบ้านได้มีการจับกลุ่มคุยกันว่าทั้งคู่ชอบมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำซึ่งจะส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไป วิสารภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน